ยองแจประกาศเอเชียทัวร์แล้วค่ะ ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับเอเชียทัวร์นะคะ 2024 ยองแจ AsiaTour Once in a Dream นะคะทุกคนค่ะ และที่สำคัญนะคะในรายการ GOT7 ยองแจ Best Friend นะคะ ยองแจก็ได้พูดถึง World Tour แล้วก็การ comeback ก็คือจะมีการ comeback พร้อมกับ World Tour นี้เลยนั่นเองค่ะเธอ ที่สำคัญก็คือประเทศไหนที่ยองแจยังไม่เคยไป ก็อาจจะไปว่าแกก็คือไปแน่นอนประเทศไหนที่ยังไม่เคยไปนะ ซึ่งแบบประเทศไทยมาแล้วมาอีกมาซ้ำมาได้มาได้มาเลยปักหมุดเลย แต่คือรอแล้วนะว่าเออวันไหนเขาจะประกาศว่าประเทศไทยคือวันไหนวันไหนประเทศไทยเออ คือดีใจปลื้มปิ่มปลื้มอกปลื้มใจมากที่แบบเต้ายองแจน้องยองแจคือแบบแก มีแบบเอเชียทัวร์เป็นของตัวเองแล้วในฐานะศิลปินเดี่ยวคือแบบอยากให้ทุกคนไปฟังไปชมไปดูแบบตัวจริงยองแจ ไปเจอตัวจริงยองแจสักครั้งหนึ่งแล้วจะรู้ว่านี่มันพระเอกซีรีส์เกาหลีชัดๆ นี่มันแบบโอปป้า사랑해สุดๆ แล้วก็เสียงอันทรงพลังของยองแจ แล้วก็แบบยองแจก็คือเป็น main vocal ของ GOT7 ด้วยซึ่งจากนั้นพลังเสียงคือแบบ สุดๆ ทุกคนอยากให้ทุกคนได้ไปฟังไปชม แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้รอแล้วว่าเออจะอะไรยังไงวันไหนอะไรยังไงก็คือแบบเดี๋ยวถ้าเกิดว่าทาง official ประกาศอย่างเป็นทางการว่าเออแบบปักหมุดประเทศไทยแล้วนะวันไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจะรีบมาแจ้งเลยคือเออพูดวนไปหมดตอนนี้คือแบบดีใจมากเลย ก็คือพูดตะกุกตะกักมากด้วยความที่แบบดีใจแบบตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้ว <laughs> ยองแจ ยองแจของแม่ โอเค ทุกคนยังไงก็ ไม่รู้ว่าวันไหนประกาศคอนแต่คือเจอเลยคอนยองแจนะจ๊ะทุกคนจ้า